จะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้ว ตอนนี้เรามาถึงปูซาน
เกาหลีแล้วต้องกินเมนูนี้นะครับ
เมนูชื่อว่า
Since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Psstory Channel เย้ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวแล้วนะคะ พูดรู้เรื่องมั้ยเนี่ยเหมือนจะไม่รู้เรื่อง แต่ก็รู้เรื่องนะ ตอนนี้เวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งแล้วว่า ตอนนี้อิมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะทุกคน วันนี้อิมจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาหลีกันจ้าเป็นครั้งแรกเลยนะ พาร่างอ้วนๆของตัวเองไปเดินเฉิดฉายอยู่ที่กรุงโซลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าเกาหลีครั้งแรกของอิมเนี่ยจะเป็นยังไง ถามว่าใจก็มีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะ เพราะว่าเราได้ยินเรื่องของตมมาระดับหนึ่ง แต่ก็มั่นใจนะคะว่าเราจะผ่านมันไปได้นะคะ วันนี้อิมบินกับไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ นะคะ ก็เครื่องเนี่ยจะออกจากสนามบินดอนเมืองเวลาตีสองสี่สิบนะคะ ก่อนที่อิมจะไปขึ้นเครื่องเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ Coral Lounge นะคะ The Coral Lounge นั่นเอง ก็ตอนนี้มาพักผ่อนใน Coral Lounge ก็เดี๋ยวอิมจะให้ชมกันว่าใน Coral Lounge เนี่ยมีอะไรให้ทานบ้าง แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาหลีเด้อค่ะ
My heart is my heart my heart is yours.
อันยองฮาเซโย มาถึงเกาหลีแล้วนะจ๊ะ จะบอกว่ามีความตื่นเต้นมากเวอร์ก็คือแบบ แต่ว่าของตมก็ไม่ได้ถามอะไรนะของอิมอะแต่ว่าก็มีการดูหน้าดูตาแล้วก็ดูแบบเหมือนพาสปอร์ตเราว่าเราเดินทางมาประมาณไหน โอเค แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางเข้าเมืองวันแรกอะอิมจะไปปูซานเราก็ต้องนั่งรถจากสนามบินอะไปที่โซลก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวนี้ขึ้นมาค่ะ มันเป็น T-Money นะ ใช้ขึ้นรถไฟนะคะ โดยที่เราก็ซื้อบัตรต่างหาก แล้วก็เติมเงินเข้าไปต่างหาก อย่างบัตรใบหนึ่งอะมันใบละ สี่พัน วอน แล้วอิมก็เติมเงินเพิ่มไปอีก สองหมื่น วอน ก็เดี๋ยวเราจะใช้ใบนี้เดินทางจากสนามบินไปโซล station แล้วถึงโซล station อะอิมจะต้องไปเปลี่ยนบัตร เพื่อที่จะใช้บัตรอีกตัวหนึ่งเดินทางไปปูซาน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อ ตอนนี้เดี๋ยวขอขึ้นรถไฟก่อนนะคะ ก็ตอนนี้เรามาถึง Seoul Station แล้วนะคะ แล้วเราก็เอาตั๋วที่เราจองไว้กับ KKday เออ อิมลืมบอกไปว่าอิมมาจองตั๋วมากับ KKday เป็นตั๋วที่เขาเรียกว่า KRpass นะคะ เพื่อจะมาแลกตั๋ว เค ที เอ็กซ์ ไปปูซาน เรื่องราคาเดี๋ยวอิมให้ดูอีกทีนะคะ ก็เวลาเรามาถึง Seoul Station แล้วเราจะมาแลกเอ่อตัว KRpass ตัวเนี้ยให้เราอ่ะยึดป้าย เค ที เอ็กซ์ มาเลย แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงชั้นเนี้ยที่แบบบรรยากาศกว้างๆแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยแล้วก็มีเคาน์เตอร์แบบนี้เป็นเคาน์เตอร์ ticket ใช่ไหม เป็นเคาน์เตอร์ ticket แล้วเราก็เอามาแลกราคาเท่าไหร่นะเจ๊
ใช่ค่ะ เหมือนตอนนั้นประมาณสี่พันนิดๆป่ะแต่ถ้าบางช่วงอ่ะมันจะมีโปรโมชั่นที่เขาลดราคาด้วยลองเข้าไปดูหน้า
เออ
KKday
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับตั๋วที่เราจะไปปูซานกัน ในนี้เขาก็จะระบุเอ่อที่นั่งแล้วก็เวลาที่เราจะเดินทางไปแล้วก็ car number เท่าไหร่นะคะ ซึ่งรถเราเนี่ยจะมาในรอบบ่ายโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมง นี่ก็เป็นบรรยากาศบนรถไฟนะจ๊ะ เขาก็จะระบุที่นั่งให้เราเลย เราก็เดินไปนั่งตามเลข หมายเลข number เรากำลังจะขึ้นรถไฟไปปูซานนะคะ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสี่สิบห้านาที เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความหิวมากๆ เมื่อกี้ตอนเราออกจากสถานีเราก็แวะไปซื้ออาหารมากิน มีหลากหลายเลย อันนี้มันเป็นเหมือนเกี๊ยวอะค่ะ ของอิมเลือกเป็นเอ่อเป็นแบบเหมือนราดชีสอะ แล้วก็มีนมกล้วย นมกล้วยเฮ้เฮ้แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วย มีเหมือนแบบ ซูชิแบบนี้ เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะ เพราะว่าหิวมากๆ ให้ชิมให้ดูปะว่าอร่อยไหม
อ่าลองกินดูลองกินเกี๊ยวหน่อยนะ
ลองเกี๊ยวเกี๊ยวก่อนละกัน มันเป็นเหมือนกาแตงอะค่ะทุกคน กินแล้วนะ อือหือ อือหือ อืม เกี๊ยวนุ่มมาก หมูดีมาก หอมชีสเวอร์ อร่อยมาก กล่องนี้ห้าพันวอนร้อยห้าสิบบาทค่ะ
벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. 빠져버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼 요.
ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงปูซานแล้วเราก็กำลังจะเข้าที่พักนะ อันนี้ที่พักของเรามีชื่อว่าปูซานวิวโฮเทลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เช็คอิน เช็คอิน
노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁜
ตอนนี้เราก็เก็บกระเป๋าเสร็จนะคะกำลังจะออกไปหาอะไรทาน จริงๆริมโรงแรมก็มีอะไรแบบเหมือนเราเคยดูซีรีส์เกาหลีอะแล้วเป็นร้านอารมณ์ประมาณที่แบบพระเอกแม่พระเอกมาช่วยกันขายของร้านริมทางนะคะ เออดูเท่ดีอะ
너에게로 이어지는 기분이 Can you be my la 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 Can you be my la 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 la
เดี๋ยวเรากำลังจะไปตลาดปลาค่ะ เดี๋ยวนั่งรถไฟไปกัน
La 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 Can you be my la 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 굳이 어떤 식으로 널 정의하지 않을 거야. 우린 규정들을 멀리하지.
เราก็นั่งรถมาจากปูซาน station นะคะ มาลงสถานีจาจากาชิจากาชินะคะ มาลงสถานีจากาชิ แล้วแล้วเรากำลังจะเดินไปตลาดปลากัน ไปดูกันว่าจะมีอะไรให้ทานบ้างเพราะตอนนี้หิวมวกมวก เราก็เลือกร้านได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้ามาทานอาหารทะเลสดๆที่ตลาดปลา ยังไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราชมเดี๋ยวเราดูเมนูก่อน อ่า
ทีนี้เราจะ
เดี๋ยวอิมจะให้ดูปลาที่แบบมันเหมือนไอ้นั่นของผู้ชายอะปลามัน เดี๋ยวให้ดู มันดึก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 เลยอะ มันเหมือนมากเลยทุกคน
ไอ้ปลาหมึกปลาหมึกมาแล้วไอ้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 
ขึ้นมาแล้วมันโดดมันโดดมันโดด ไอ้ไอ้
ไอ้มันดึงมือป้าด้วยอ่ะ
อุ้ยมันไหลลงไปเหรอ
ตัวเนี้ยแหละที่เราจะกินมันกินมัน
โอ้
ทีละหน่อยใช่ป่ะ
นี่ค่ะพี่บิ๊กจะลองแล้วนะ
ข่าวใช่ไหมไหนไหน
มาถึงเกาหลีแล้วต้องกินเมนูนี้นะครับ
เมนูชื่อว่า
ซันนักจี
ซันนักจี
เอาทีละหน่อยพอนะนิดเดียวพอ
เออนิดเดียวเนาะ
สลับพี่กับพี่ประหลาดแต่ว่า
มามาหนึ่งสอง เอาเลย
แก้วเดียวซอสเวียนเราก็ได้
เอ๊บ
ไม่ใส่แก้วเหล็กนะ
เฮ้ยมันอร่อย
บอกแล้วมันดี
มันงา
หลายหลายจานทีเดียวก็ได้นะ
อิมกำลังจะกินแล้วนะทุกคน มันต้องเคี้ยวเยอะไหมพี่นุ้ยเคี้ยวเยอะปะ
ไม่รู้มันละเอียดหรือเปล่าเนี่ยที่กลืนไป
มันไม่ค่อยดูดแล้วมันมันหมดฤทธิ์แล้วมันสลบแล้ว
มากินแล้วนะ เริ่มแล้วนะ
ตอนกินตอน
มันดีนะมันก็หอมน้ำมันงาเลยแต่ว่า
มันดิ้นดึกๆอ่ะ
ก็อร่อยดีค่ะแปลกดีถ้าจิ้มซีฟู้ดถ้าจะเด็ดเนาะ
อ่ะแต่แต่
ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปหาขนมทานต่อที่ปากน้ำโพ
ใช่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่สถานีเลยนะ
ปากน้ำโพ
นับโพนะคะไปหาอะไรกินกัน ตอนนี้ก็อิ่มแล้วแหละอิ่มมากเลยอิ่มสุดๆฮะ
เต้นสิเต้นเด็ก
เต้น
ปากโพก็จริงๆ
사랑에 빠진 것 같아 빠져버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼요. 두근거 리 며
อะไรกินไหม เป็นพวกร้านสตรีทฟู้ดที่เขามีพวกโอเด้งพวกท้องขายอะค่ะอันนี้เขาจะเป็นเหมือนไก่บาร์บีคิวอะไม้ละสามพันวอนก็เก้าสิบบาท หอม อืมอร่อย
อืม อร่อย หวานหวานดิ อืม แบบบาร์บีคิวอ่ะ เหมือนไก่ย่างบาร์บีคิวเฮ้ยเฮ้ยดีเลยอ่ะ ถ้าใครชอบแบบพวกไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ย คืออี้เป็นคนชอบพวกหมูย่างไก่ย่างเว้ย ดีมาก
งั้นเหมือนวอฟเฟิลอ่ะ อ๋อเขาอุ่นให้ด้วยแหละ ร้อนร้อนร้อน
มันก็ไม่ร้อนขนาดนั้นอ่ะ
เป็นไง
ก็อร่อยเลยกรอบๆหวานหวาน ก็ดีนะ อืม พันห้าร้อยวอนก็ สี่สิบบาท
เออ
อร่อย อร่อย อร่อย
เป็นไงรสชาติเป็นไงจ๊ะ
มันจะกระดึก
มันจะกระเดย <laughs>